ฮัลโหล สวัสดีนะครับ ได้ของมานะครับ มาดูกัน นี่นะครับ เป็นรองเท้ารุ่น Crush Meta Pearl Slide นะครับ สี Blue Calcite นะฮะ Calcite นี่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ มันเป็นรองเท้า Unisex นะครับ Unisex ก็ใส่ได้ทุกเพศนะครับ ก็เป็นไซส์ เอ็ม เก้า นะครับ ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ ตามนี้นะครับ ปกติถ้าเป็น Crocs รุ่นทั่วๆไปผมจะใส่ไซส์ ยู เอส สิบ แต่อันนี้ไม่รู้คิดยังไง ก็ลองลดไซส์ดู เพราะตอนซื้อตัวตัว M ตัว เอ็ม สิบ อ่ะ มันหายไป ที่ที่ choice ที่เราจะเลือกอยู่ดีมันหายไปก็เลย เออ เอ็ม เก้า ดีกว่าเนาะ เพราะรองเท้าสไตล์อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย มันควรจะใส่ให้พอดีนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าส้นหนานะครับ บอกก่อนว่าเป็นรองเท้าที่ เอ่อ ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ เพราะเขาผลิตมา ถ้ามีทั้ง M หรือเนี่ย ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาผลิตมา ดูจากยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับ ของเป็นคนผิวสีนะฮะ หรือ หรือ หรือเราเรียกว่าคนผิวดำเนี่ย เขาใส่สีออกเป็นสีแทน อมชม ชมพู เขาใส่ให้ดูแล้ว มันมีความเหลือ ก็คิดว่า เออ ดีที่เราลดไซส์ พอเราลดไซส์เป็น เอ็ม เก้า อ่ะ ซึ่งปกติเรา เราไม่ใส่ เอ็ม เก้า อ่ะนะ มันก็จะพอดี แล้วเราไปดูใน คอมเมนต์ต่างๆของใน Super Sport ใน Shopee นะ ร้าน Super Sport ใน Shopee ก็จะบอกว่าหลวมหลวมหลวม เพราะอะไร เพราะว่าไม่ยอมลดไซส์ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ต้องลดไซส์ ไม่งั้นมันจะใหญ่เถอะทะมาก เพราะว่ารองเท้ามันสร้างให้มาแบบ เนี่ย นูน นูนข้างหลังนะ เออ แล้วมัน มัน มันจะค่อนข้างใหญ่นะฮะ อันนี้ใส่ก็พอดี แต่รุ่นนี้มันจะมีความเหลือบๆเงาๆ เป็นเหมือน อันนี้พอเราส่อง ส่องกับแฟลชมันจะเห็นชัด อ่า แต่ถ้าเรามองไกลๆ มันก็จะเป็นเหลือบๆ มันไม่ถึงกับเป็นกากเพชรที่แบบเป็นเม็ดกากเพชรใหญ่ๆนะฮะ อืม ซึ่งก็ถือว่าใส่ได้ เดี๋ยวเราจะมาติดพวกแบบ เขาเรียกอะไร ที่บิดเหรอ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เรียกไม่ถูก ก็เดี๋ยวเรามา decorate ให้มันเป็น ให้มันแบบพรางอะไรตรงนี้ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ วิ้งเขาเรียกอะไรอะประกายเป็น glitter แบบ มากมายนะฮะยิ่งยิ่งถ้าตอนกลางวันเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่ามันจะเหมือนมีความเลื่อมๆแต่ว่า สีเนี้ยผู้หญิงน่าจะซื้อเยอะก็เลยคิดว่าเออ มันถูกด้วย เราซื้อมาในในราคาเดี๋ยวนะอ่ะให้ดูผมซื้อได้ไหม ตอนมันลดใช่ไหมมัน flash sale อยู่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็มีค่าส่งยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมครับแล้วก็ ใช้ส่วนลดค่าส่งได้ส่วนลดค่าส่งแล้วก็ได้โค้ด Shopee มาลดสามร้อยกว่าบาทสามร้อยหกสิบสี่นะฮะแล้วก็ใช้ coin ของตัวเองซึ่งมีน้อยนิด สรุปแล้วก็เหลือแปดร้อยสี่สิบหกบาทซึ่งคิดว่ามันคุ้มเพราะว่ารุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูงนะยิ่งเป็นร้าน ยิ่งเป็นร้านที่เขารับหิ้วหรือ pre-order ก็จะแพง นะก็เลยเสี่ยง ดวง ว่าเออลองเอาสีนี้มาสิเพราะยังไงก็เออถ้าผู้หญิงมาดูอาจจะได้ประโยชน์ ผู้ชายก็ใส่ได้ถ้า ไม่ซีเรียสเรื่องความมี มีเหลือบมีเงา มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนกลางวันจะไม่ค่อยเห็น หรือว่าแบบเป็นคนที่แต่งตัวหรือเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสีคือไม่ใช่ใส่แต่สีดำเทาน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ จัดการกับตัวของเขาเองได้นะครับมันก็ใส่กับเสื้อผ้าได้หลายอย่าง อันนี้ก็กะจะเอาไปใส่กับกางเกงสีอ่อนๆสีกากีอ่อนแล้วก็มีกางเกงขาสั้นสีฟ้าอะไรเงี้ยอืม ก็ ของแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูให้ดูในแสงกับตอนกลางวันนะแต่ว่า อันนี้เอามาให้ดู อ่าเดี๋ยวแกะดู ก็อาจจะมีเสียงพัดลมนะครับเพราะว่า เปิดพัดลมไอเย็น ก็ไม่มีกล่องมานะฮะหมายถึงว่าเขาใส่กล่องซูเปอร์สปอร์ตแต่ว่ารองเท้าอ่ะไม่มีกล่องมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้สูงประมาณสักสองนิ้วเศษๆนิดๆประมาณหก <coughs> ไม่แน่ใจว่าหกเซนป่ะนะ หาสายวัดไม่เจอนะครับ ก็เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ มีความสวยงาม ตามนี้ อันนี้ก็เป็นตารางไซส์นะฮะ ก็คือใครอย่างผู้ชายใส่รองเท้าเท้าสิบ ยู เอส อะหรือ หรือเอ่อประมาณ ใส่รองเท้าที่บอกว่าที่ยี่สิบแปดเซนโดยปกตินะ หรืออย่างที่ว่า สิบ ยู เอส อะก็คือใส่อันเนี้ย เอ็ม เก้า ได้ นะครับทั้งนี้ หน้าเท้าต้องไม่อูมไม่บาน จน จนจนผิดปกติบางคน ความยาวอาจจะได้แต่ว่า ตรงเนี้ย อาจจะอูมมากก็อาจจะ ต้องใส่ไซส์เดิมที่เคยใส่แต่อันนี้แต่ในความคิดเห็นของผม ผมว่ารุ่นนี้ควรจะลดไซส์ และโดยส่วนใหญ่เขาจะเห็นด้วยว่า ต้องลดไซส์งานเนี้ยบนะครับงานให้ดู งานเป๊ะนะครับ ก็คงคิดว่ามันจะมันประกอบมาสองส่วนอะส่วนนี้กับส่วนนี้ เอามาผสมกัน แต่ว่า ไม่เห็นกาวนะเนี่ยตามเนี่ย ข้างหน้าเขาก็จะ สูงน้อยกว่าข้างหลัง มันทำให้ถ่ายถ่ายโอนน้ำหนักแบบ ยังไงอะ กระจายน้ำหนักเท้าได้ดีอะคือพอข้างหลังมันสูงขึ้นมาหน่อยแล้วมัน มันทรงตัวได้ดีนะสำหรับคนที่ชอบใส่รองเท้าสไตล์นี้นะถ้าคนชอบใส่รองเท้าแบนก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ไปพิจารณาดูอันนี้เขาก็จะมีมาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณไปดูที่หน้าช็อปก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะมาบอกกันมันกันด้วยแล้วกัน Made in เวียดนามนะครับ เป็นตามนี้นะ ก็จะมีไซส์บอก ข้างในก็เป็นอย่างนี้ตามสไตล์ Crocs นะ เหมือน Crocs ทั่วไปอันนี้ พิมพ์ไว้เป็นนูนขึ้นมาว่า Iconic Crocs Comfort ของจริง เราไม่รู้ของปลอมหรืออะไรเป็นยังไงแต่ของจริงสกรีนอะไรชัดเจน ตรงนี้ชัดเจนนะครับตัวเลขชัดเจน ยุบนูนอะไรขึ้นมาชัดเจนนะฮะอะไรตรงนี้เห็นไหมมี ที เอ็ม เล็กๆตามนี้พื้นก็เป็นอย่างนี้นะฮะพื้นเป็นอย่างนี้ ก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยสั่งจากร้านข้างนอกอยู่แล้วก็ รอจริงๆอ่ะอยากได้สีดำ แต่ว่ามันไม่มีสีดำก็เลยต้องเอาสีนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะลองสวมให้ดู นะครับ พื้นก็ จะประมาณนี้นะฮะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการใส่เดินนะ เพราะรองเท้าเห็นไหม มันไม่เหลือเยอะ ที่ผมดูจากยูทูบเบอร์ ต่างประเทศอะตรงนี้เขาจะเหลือเยอะพอเหลือเยอะแล้วมัน มันยังไงอะ มันไม่สวยอะ อันนี้นะครับใส่ให้ดูสด ก็เป็นสไตล์ มีความวิบวับนะ ถ้ารับไม่ได้ก็อย่าไปซื้อ เป็นสีนี้นะฮะ เพราะตอนกลางวันมันจะไม่วิบวับอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็เอามาติดอะไร เองนู่นนี่นั่นเป็นตัวการ์ตูนการ์ตูนนะครับ เขาก็ดีไซน์เขาก็คงมีเหตุผลนะที่ให้ให้สีเป็นอย่างนี้คือถ้ามันเป็นสีเป็นเพนแบบด้านๆแบบตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนรองเท้าแตะแบบ ไม่มีราคา พูดซะง่ายๆเขาก็เลยมาอย่างนี้แต่สีดำเนี่ย สีดำเนี่ย มันก็จะเป็น เท่าๆกันหมดจะไม่มีความวิบวับนะครับแต่ว่าสีดำ ไซส์เก้าไม่มี เอ็ม เก้า ไม่มีหรือ M หรือ เอ็ม แปด นะครับ ก็เลยคิดว่าเออ ก็ไม่ต้องใส่สีดำเพราะว่ารองเท้าสีดำซื้อที่ไหนก็ซื้อได้ก็ ใส่ประมาณนี้เห็นไหม พอดี พอดีเหลือหน่อยรองเท้าต้องเหลือสักนิดนึง ถ้านิ้วไปจดตรงนี้ถ้า ในความคิดเห็นผมว่าผมว่าตลกนะถ้าใส่รองเท้าแบบ มาชิดทุกอย่างอ่ะมันมันควรจะประมาณนี้ รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยในความรู้สึกผม เดี๋ยวขอถอดก่อน ทำออกมาได้ดีมากแบบกระชับเท้า แล้วโอบโอบกระชับเท้าได้ดี แต่ว่าการขายดีคิดว่าน่าจะขายดีกับ ผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะฮะ มันมีความนึกถึงทรงรองเท้าของ คนสมัยก่อนอ่ะอืม แล้วรุ่นนี้มันก็มีทำเป็นแบบ เป็นสองเส้นนะอย่างเงี้ย สองเส้นด้วย ก็ ให้ดู พื้นผิว เนี่ยมันเป็นลูกเล่น เหลือบ ก็สวยดีนะมองไกลๆ มันมีความแบบ เงาเงาดีกากเพชรอะไรก็ไม่หลุดนะอ้าวก็มีมีหลุดมาบ้าง ก็หลุดก็ช่างมันไม่ซีเรียสเออหลุดไปก็ดิ้นเรียบๆดี ก็ได้มาในราคาที่ดีก็คิดว่าก็คงไม่ขาย นะฮะก็เก็บไว้ แล้วก็ถูก ก็เดี๋ยวให้ดูแสงตอนกลางวันว่าเป็นยังไง ให้ดูแสงในบ้านกับแสงโดนแดด ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่าโอเค ตอนนี้เป็นตอนเช้าตอนสายๆนะครับ ก็มาให้ดู กับแสงปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีความเหลือบๆเงาๆนะฮะ อันนี้กลางแจ้งก็จะเป็นอย่างนี้ กลางแจ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะจบคลิปกันได้แล้วนะ กับ รุ่นจำชื่อรุ่นไม่ได้ Crush Meta Pearl Slide นะฮะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ